สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำเซตดีๆที่ฟาร์มเกรฟ1ได้นะคะ เกรฟที่ทำให้เราร่ำรวยที่สุดในตอนนี้นะคะ ซึ่งเซตนั้นก็คือ นี่เลยค่ะ วอลซามูไรนะคะ แล้วก็แคทราคาประหยัดนะคะ ก็ตามนี้ แคท skill แล้วก็เซตนะคะ ประมาณ 2,000 นะคะ งบ 2,000 จะฟาร์มเกม1ได้หรือเปล่า อย่างแรกเลยนะคะ เซตเราจะแกล้งๆนะคะ กระติบใครดิ กระติบตัวเอง จะมาบวกนะคะ เริ่มต้นที่เซต700 บาทนะคะ และต่อไปแคท ประมาณนี้นะคะ แต่เราจะเปลี่ยนจากหัวช้างเป็นผมเรนเจอร์นะคะนี่นะคะ ประมาณ M 1เนาะ แล้วก็ตีไปประมาณ M 1หน้า โอ้ไม่ใช่ ผม 1M ปึ๊บ แล้วก็หน้าแบมบูนะคะ แบมบูเท่าไหร่เอ่ย น่าจะ M กว่าปะ ประมาณ 1.7 1. ประมาณ 2M แหละเนาะ ประมาณ 2M ตีไป 2M นะคะแล้วก็เสื้อนะคะ แนะนำเสื้อมันแม่นะคะ กำลังดีเลยตอนนี้ คีคู่นะคะ ไม่แพงด้วย นี่นะคะ ประมาณ 3M คร่าวๆแต่ถ้าเอาดอกมะลิไปแลกเองมันจะถูกกว่าปะ ใช่ไหม ถ้าเอาดอกมะลิก็ประมาณ 40,000 เนาะ ก็ประมาณ 2.5 ล้าน ตีไป 2.5 ล้านนะคะ ถ้าเอาดอกมะลิไปแลกเอง 2.5 นะคะ อันนี้อยู่กิจกรรมวันแม่นะคะ ถึงประมาณสิ้นเดือนสิงหานะคะ แล้วก็กางเกงแบล็กสูทนะคะ แบล็กสูท ที่เอากางเกงนี้เพราะว่ามันราคาไม่แพงนะคะ นี่ประมาณนี้เลย 1.5M ประมาณนี้แหละ 5 นะคะ แล้วก็มือทาเอามือก่อน มือ ถ้าเราเวลเยอะนะคะ แนะนำเป็นมือนี้แหละ เขาเรียกมืออะไร มือวาเลนไทน์นะคะเนาะนี่นะคะ มือวาเลนไทน์ประมาณ 3M เนาะ ตีไป 3M ปึ๊บ มือแล้วใช่ไหม แต่ถ้าเราเวลน้อยก็จะเป็นมือกรงเล็บแทนนะคะ มันพิมพ์ว่ายังไงอะมือกรงเล็บ นี่ปะ แต่อาจจะแพงกว่าปะมือกรงเล็บ อุ้ยบวก7 4.5 ก็น่าสนใจนะคะ ได้ SP ด้วย คีย์เท่ากัน ติ๊กตอก ติ๊กตอก อะไรดีนะ ให้เรามือกรงเล็บลูก นี่นะคะ อุ้ยราคาเท่ากันเลย นี่ว่ามือกรงเล็บดีกว่าเนาะ เวลก็ไม่เยอะ ก็ 3M เท่ากันนะคะ อันนี้เราคิดราคามือแล้วใช่ไหมนี่ 3M ใช่ ก็ 3M นะคะมือ อยู่ที่ว่า คุณจะ เลือกอันไหนนะคะ ถ้าเวลเยอะก็วาเลนไทน์ก็ดีค่ะ ส่วนรองเท้านะคะ ที่แนะนำก็เป็นเมจิกอะเมจิกม่วง มันได้คีย์คู่ มันดีอะ มันเป็นคีย์คู่นะคะ เห็นไหมล่ะค่ะ อันนี้บวก9นะคะ ก็ประมาณนี้แหละ มีคีย์คู่ มันจะได้ E แรงๆ 14M หรอ แต่ถ้าบวก7หรือเดิมๆก็ประมาณ 10M เนาะ ลองหาสัก 10M นะคะ ให้ได้ ปุ๊บ ตีไป 10M แล้วก็ ไก่นี้นะคะ ถูกและดีมีอยู่จริงนะคะ น้องนกฟ้านะคะ นี่ได้มาราคา 1.5 นะคะ ก็หาดีๆ มันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เลือกสีฟ้านะคะ ไม่ใช่สีเหลือง เอาสีฟ้าเนาะ ประมาณ 1.5 ตีไป นี่นะคะ ไปหาให้ได้นะคะ ถูกและดี คี10 SP 2,000 แล้วก็ คี damage 12.5 ค่ะ ส่วนต่อไปก็คือหลังนะคะ นี่เลย Super Zone4 นะคะ มันถูกอ่ะ ก็เลยแนะนำ ตัดก็แอบดีอยู่ นี่นะคะ ประมาณ 1.6 เนาะ 1.5 1.6 ตีไปกลมๆ 1.5 นะคะ หรือ ถ้าลดงบหน่อยก็จะเป็น กุญแจทองนะคะ นี่เลย 1M นะคะ ประมาณนี้แหละ ตัดก็โหดเหมือนกันนะคะ กุญแจทอง เห็นไหมเนี่ย ถ้าคีย์เราเกินมาเยอะ แนะนำไปกุญแจทองนะคะ แต่ถ้าคีย์เราขาด แนะนำเป็น Super Zone4 ค่ะ นี่นะคะ เราก็ตีไปประมาณ M1 เนาะ หลัง 1M นะคะ 1.5 หรือ 1 อยู่ที่ว่า เรา คีย์ขาดไหม ถ้าคีย์ อุ๊ย แต่มันเวล60ด้วยเนาะ แต่ถ้าเป็นซูเปอร์เวล55 เอางี้ดีกว่า ถ้าคีขาดไปหลังซูเปอร์นะคะ แต่ถ้าคีเกินหลังกุญแจค่ะ ชิ้นสุดท้ายนะคะจะเป็นแหวนนะคะ เอาแหวนอะไรก็ได้ที่มันคีคู่สิมาแต่ถ้าเวลเยอะแนะนำนี่เลยค่ะ แหวนอะไรนะ แหวนวาเลนไทน์นะคะ ถูก วาเลนไทน์ถ้าบวก7ประมาณ 5M นะคะ นี่ถ้าเดิมๆประมาณ 3M เลย ตึ๊บ ถ้าเวล60นะคะ ไปแหวนวาเลนไทน์ค่ะ คีคู่ เราจะคีประมาณคีลอยนะคะ ถ้าสมมติเราใส่แบบครบเลย ก็เอายัดแก้วอะไรให้มันครบเรียบร้อย ก็จะอาจจะคีลอยบ้าง นี่ค่ะวอลสมุไร แคทก็ประมาณนี้เนาะ หรือถ้า หาไม่ได้เวลไม่60เอาแหวนอะไรดี แหวนแม่นะคะ แหวนแม่ใหม่นะคะ ตอนนี้มันอาจจะแพงเพราะว่ามัน ยังไม่มีคนมาขายแต่เคยเห็นประมาณ 4-5M มันประมาณ 4-5M อ่ะ นี่ค่ะ อันนี้แบบ มันไม่มีคนขายเขาก็เลยโกงราคาขึ้นไปนิดนึง แต่ที่จริงมันประมาณ 4-5M นะคะ นี่เวล50ใส่ได้ หรือ3หลัง ถ้าคีเราเยอะแล้ว แนะนำเป็น3หลังวันแม่เลยนะคะ เราจะได้ All Attack มา 120 แล้วก็คีได้เป็น15ค่ะ แคทมันประมาณเท่าไหร่ ไหนลองรวมสิ 1บวก บวก2บวก 2.5 บวก 1.5 แคทเราจะประมาณ 26M นะคะ คูณ 23 ณ ตอนนี้ เป็นเท่าไหร่เอ่ย คูณ 23 ประมาณ 600 นะคะ 598 บาท นี่ หรือถ้าเพิ่มงบอีกนิดนึงก็ สัก 30M เนาะ 30M คูณ 23 นะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณ 690 ถึง 700 เนาะ นี่ เอาแบบประหยัดที่สุดก็ประมาณนี้เลยค่ะ เซ็ต700บวก แคทอีก600นะคะ นี่นะคะ 1,300 เราได้มาฟาร์มเก็บหนึ่งแล้วนะ เนี่ย ทั้งตัวหมดประมาณ 1,300 นะคะ อันนี้เราตีไปแบบ เป็นแหวนอันนี้เนาะ แหวนวาเลนไทน์แล้วก็หัวเรนเจอร์นะคะ ตัดมันคล้ายๆกันเลยหัวช้างกับหัวเรนเจอร์ เราก็ใช้ทดแทนกันไปก่อนนะคะ นี่เลย อันนี้ยังยัดแก้วไม่ครบก็คิดได้อาจจะ200ได้ ซึ่ง ถ้าใครอยากสบายนะคะ แนะนำเป็น เอาเงินอีกประมาณ 500-700 นะคะ ไปซื้อ e บวก9นะคะ ตึ๊บ นี่งบ 2,000 เราก็จะฟาร์มเกมหนึ่งได้แล้วค่ะ เห็นไหมเราก็จะมาลองฟาร์มให้ดูกันนะคะว่า มันจะเลิศจริงหรือเปล่า 2,000 ฟาร์มเกมหนึ่งได้ไหม มาดูกันเลยค่ะ สิ่งที่จำเป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือฉายาแฟนนะคะ E แรง 30% เอาคือมาแหลกแท้ไม่เห็นจะเกี่ยวเลย โอ้ย โอ้ย ถ่ายคลิปอยู่อย่าเพิ่งแหลก โอ้ย อายคน โอ้ย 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 ไม่เอานะ ตานี้ไม่เอานะ เอาใหม่ เดี๋ยวเราไปเริ่มตาใหม่กันเลยนะ หวังว่าจะไม่แหลกนะ ได้ถือไม้นี้แบบฟิลถือดาบชักดาบออกมาเนาะ โอ้ยแหลก เหมือนชักดาบเนาะ อีแบนผู้ ดาบปลอมนะคะ แล้ว เอาหนูจะมาล็อกอะไรลูก เห็นไหมมันก็ฟาร์มได้นะว่าไป บอสซามูไรนะคะไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะคะ เดี๋ยวเราจะลองลงอีกรอบนะคะ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปเราจะเร่ง speed นะคะอีกรอบหนึ่ง เป็นไงกันบ้างคะกับ แคทแล้วก็เซตราคาไม่ถึง 1,500 ก็สามารถฟาร์มเก็บหนึ่งได้นะคะ ใครสนใจเซตดีๆแบบนี้ก็ไปลองซื้อมาฟาร์มกันดูนะคะ หรือถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะคะ ราคา 700 บาท ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ